คำถามที่ต้องขยายและถ้าพูดถึงรัฐบาลรวมชาติคนทุกคนต้องถามไอ้นี่แหละทำไมรัฐบาลเพื่อไทยต้องดึงประชาธิปัตย์ให้ง่ายเลยถามไม่ง่ายเนี่ยทำไมต้องดึง
ผมถามเหมือนกันนะครับว่าทำไมต้องดึงเขาบอกว่า
<laughs> นี่ ครับ
ผมคนรักมีสัจจะครับ
อ้าว
คำไหนคือคำนั้นได้พูดคุยไว้อย่างไรก็เดินหน้ากันตามนั้นครับแต่ถามว่าความจำเป็นประชาธิปัตย์อยู่ข้างนอก ก็ไม่ได้ระคายเคืองต่อเสถียรภาพของรัฐบาล ยกเว้นอย่างเดียว
ครับ
ในพลังประชารัฐนั้นไม่เป็นปึกแผ่นและบารมีป่าเนี่ยยังเข้มแข็ง control ไม่ได้
นั่นแหละคือคำตอบทั้งหมดเอามาสรุปเป็นข้อๆให้เห็นเชิงประจักษ์ อันแรกเลยทำไมรัฐบาลเพื่อไทยต้องดึงประชาธิปัตย์อันแรกเลย
ข้อแรก
รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ไม่วางใจพลังประชารัฐสายป่า ชัดไหม
ชัด
และก็ชัดเจนนะรัฐบาล
กลัว รัฐบาลเพื่อไทย กลัวเข้าป่าแล้วเสือกัด
คือต้องบอกว่าตระกูลไทยรักไทยตระกูลเพื่อไทยหรือว่าพรรคในตระกูลชินวัตรเนี่ยเขาต้อง300 พลัส300 พลัสนะถ้าไม่วางใจสายป่าเนี่ยต้องมีเสียงมา
ครับ
support นะเป็นอะไรพอสมควรเพื่อที่จะให้เกิน300ไม่วางใจสายป่านี่เหตุผลแรกต้องมีประชาธิปัตย์เหตุผลที่2ต้องดึงประชาธิปัตย์เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
ครับ
สู้กับคู่แข่งหลักคือใครก็คือก้าวไกลฮะเมื่อสู้กับคู่แข่งหลักก้าวไกลเนี่ยต้องใช้พลังพันธมิตรทุกฝ่าย
ก้าวไกลครับ
ทุกฝ่ายเลยทุกฝ่ายเลยคือรวมพลังที่ไม่ใช่ก้าวไกลอ่ะเพื่อสู้ก้าวไกลทั้งหมดเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์เขาจำเป็นในการที่แตะมือพันธมิตรตั้งแต่วันนี้เลยในการสู้กับคู่แข่งหลักนะ
ฮะ ใช่
คือก้าวไกลนะคู่แข่งหลักไม่ใช่ประชาธิปัตย์นะ
นี่ ถ้าสมัยเดิมถ้าคิดจะรวม
ครับ
อาณาจักรทุกฝ่ายต้องดึงสรรพกำลังทั้งฝ่ายที่เป็นศัตรูและมีโอกาสที่จะเป็นมิตรมารวมกันตามแนวคิดให้เป็นหนึ่งก่อน
พี่โอจำการตั้งพรรคไทยรักไทยเมื่อปี 41 และก็เลือกตั้งครั้งสำคัญก็คือปี 44 ได้ไหมเกิดการควบรวมกิจการ
ใช่
พรรคเล็กพรรคน้อยพรรคนู้นแต่ความ
มารวมกันหมดเลย
ว่า แล้วก็เป็นไทยรักไทย
ใช่
และก็ชนะเลือกตั้งไหมชนะโอ้ถล่มทลายนั่นคือเหตุผลว่าต้องรวมพันธมิตรทุกส่วนเพื่อสู้กับคู่แข่งหลักอย่างก้าวไกล
ทัวร์ถล่มทลายเลย รวมกันอยู่ก่อนแล้วค่อยไปตีร่วมกันในศึกครั้งหน้าครับ
ครั้งหน้าอันที่3ต้องบอกว่าตอนนี้เข้ายุคการเมืองสามขั้ว ก้าวไกลเพื่อไทยและภูมิใจไทยอันนี้เราพูดมาตลอดการเมืองสามขั้ว
ครับ
บทจบประชาธิปัตย์ไม่ใช่คู่แข่งอีกต่อไปหลังจากที่สู้กันยาวนานระหว่างเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ย22 ปีนะพี่โอ๋ยนะการแข่งขันเนี่ยเบอร์1เบอร์2เบอร์1เบอร์2เบอร์2เบอร์1เบอร์2เนี่ยอยู่แบบนี้มา22ปีนะ
โอ้ ผู้ที่พ่ายแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองครับ
และบางขั้วบางปีเนี่ยประชาธิปัตย์มาจัดตั้งรัฐบาลนะ
ใช่
ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเป็นคู่แข่งมายาวนาน22ปี แต่เมื่อเข้ายุคการเมืองสามขั้วที่บอกคือก้าวไกลเพื่อไทย ภูมิใจไทย ถือว่าบทจบที่ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเป็นคู่แข่งกันแล้ว ถ้าร่วมรัฐบาลครั้งนี้จบเลยกันนี้
จบเลยครับเป็นพันธมิตรกันแล้ว
ไม่มีเลย จบเลยอันที่สี่แกนนำปชป.ปัจจุบันมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับคุณทักษิณมาก่อนอันนี้ชัดเจนอันนี้ชัดเจนมากอันที่5เมื่อกี้พี่โอพูดแล้วเกริ่นแล้วสัญญาเก่าเมื่อครั้งโหวตนายกเศรษฐา22 สิงหาจำได้ไหมฮะ มีเสียงจากสสประชาธิปัตย์เนี่ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ โหวตสนับสนุนนายกเศรษฐา16ป่ะ
โหวต เป็นปฏิบัติการ ที่สภาภายใต้การนำธงของเดชอิศขาวทอง
ตอนนั้นนะนั่นคือสัญญาใจที่พี่โอพูดถึงเมื่อวันนั้นปีที่แล้วเนี่ยสัญญาและเพราะครั้งนี้สิ่งที่สัญญาไว้จะเกิดผลในโมเดลของรัฐบาลรวมชาตินะครับเพราะต้องจับตานะฮะสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อไปหรือว่าภายในเดือนสิงหาไหมจะเห็นนะ
ใช่ จะเห็นหลายคนบอกว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนตัวนายกจากเศรษฐาทวีสินมาเป็นอนุทินและลุงป้อม
ครับ
มันเป็นสายลมแห่งความเคลื่อนไหวแต่ความเป็นจริงแล้วซ้าย ข้างในเขามีสัญญาใจและมีปฏิญญาต่อกัน
ครับ
จำได้ไหม4+4 มันจะเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นและ เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขเรามาสร้างรัฐบาลเพื่อรวมชาติกันก่อนได้หรือไม่ครับ
นอกจาก ทิศทางที่จะดึงประชาธิปัตย์เข้าร่วมแล้วเนี่ยในพรรคร่วมรัฐบาลอย่างรวมไทยสร้างชาติก็อาจจะมีขยับรัฐมนตรีบางส่วน ในเพื่อไทยเองเนี่ยอาจจะเห็นการขยับนะ
การขยับ
ขยับเช่นแต่งตั้งรองนายกคนจากเลขานายกไปเป็นรองนายก
โค้ช
ข้าราชการระดับซุปเปอร์ปลัดเนี่ยจะมาเป็นเลขานายกแทนโอ้ยนี่น่าสนใจอีก
น่าสนใจนี่ที่มาไทยก็เปลี่ยนครับ
ครับ
โควต้านั้นอาจจะต้องถึงเวลาต้องผ่องถ่ายออกไป
ครับ
และไม่แน่ กระทรวงใหญ่ที่อยู่ในมือของพลังประชารัฐอาจจะต้องแปรเปลี่ยนก็ได้ครับประชาธิปัตย์มี25เสียงใน25เสียง
ครับ
สายตรงๆสายเฉลิมชัยศรีอ่อน
ครับ
นายกชายเดชอิศขาวทองและ
ชัยชนะ
ชัยชนะเดชเดโชพิแทนเนี่ย ตกประมาณ 20-21 เสียง
แต่ปัญหาประชาธิปัตย์ตอนนี้ที่มีการพูดคุยกับแกนนำของเพื่อไทยหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาขอไป หนึ่งว่าการสองช่วย ถ้าหนึ่งว่าการสองช่วยสามแกนนำนี้ได้นั่งเก้าอี้หมด
ถูก
แต่ปัญหาคือทางฝั่งของเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าให้หนึ่งว่าการให้หนึ่งช่วยเอาละสิถ้าหนึ่งว่าการหนึ่งช่วยคำถาม ในสามคนนี้เลือกแค่สองเนี่ยเหลือใคร มันจะกระทบ
มันจะยุ่งครับ
มันจะยุ่งไหมล่ะ
พูดง่ายคือ
จะยุ่งไหม
ทีมสี่เสียงของเขาเรียกอะไร สายแข็ง
สายบูรณาการ สายไม่ใช่
คุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานคุณจุรินทร์และทีมของ
สาย
คุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยจะอยู่ที่นั่นไม่เข้าร่วม
ครับ
เพราะฉะนั้นทีมนี้จะต้องไปประสานเอง
ปัญหาคือเสียง21ถ้าจะให้ปึกแผ่นเนี่ยนะทั้ง3คนนี้ ได้นั่งเก้าอี้หมด
ใช่
นะแต่ถ้าสมมติว่าหัวหน้าพรรคนะ เสริมชัยศรีอ่อน กับนายกชายเดชอิศม์เนี่ยได้แค่นั่งเนี่ยถามว่าคุณชัยชนะเดชเดโชคุณแทนเนี่ยพอใจไหม
โอ้โห ไม่พอใจ
ปัญหาตอนนี้คือว่าจะได้กี่ตำแหน่งจะมีผล
เอางี้2 เดือนที่แล้ว เฉลิมชัยศรีอ่อน
ครับ
ยอมไม่เอาแล้ว
ให้สองท่านนั้น
ทำอะไร ไปปลูกผักที่สวนดีกว่ากลับบ้านประจวบคีรีขันธ์ทำสวนทำไร่ไม่เอาแล้ว
ครับ
และก็บอกชัดเจนว่าถ้าจะเดินหน้าต่อไปเอาเลยนายกชายกับแทนนี่แหละเดินไปเลย
แต่ถ้าวันนี้ล่ะ
ณวันนี้รู้สึกมีความกระฉับกระเฉงขึ้นมาอีกละลอกหนึ่งครับ
คงมีปัจจัยตัวแปรเปลี่ยน
และถ้าเป็นไปได้ข่าวออกมาล่าสุดรองนายกควบรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยครับ
ครับ กระทรวงไหนครับกระทรวงของพลังประชารัฐอะไรครับ
<laughs>